สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่พลอยจะมาเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า แม่พลอยก็มีหน่อไม้เนาะจ้ะ สองหน่อ หน่อไม้เผาเสร็จแล้วเนาะจ้ะ แม่พลอยซื้อมา 1 กิโลเนาะค่ะ ก็มีเข็มหนึ่งอันค่ะ ก็มาเคี่ยนเป็นเส้นแบบนี้เลยค่ะ หน่อไม้อ่อนๆ เลยค่ะ พอเราเคี่ยนเสร็จแล้วเนาะค่ะ แม่พลอยก็เอาเกลือมาใส่แล้วก็คั้นๆ แบบนี้ เกลือใส่หน่อไม้เพื่อให้หน่อไม้ของเราอ่อนเนาะค่ะ คั้นแบบนี้ คั้นแล้วเราก็บีบน้ำของเขาออก เวลาต้มมันก็จะจืดไวเนาะค่ะ เขาจะมีน้ำแบบนี้จ้ะ แม่พลอยก็จะไปต้มจ้ะ จัก 10 นาทีก็จืดแล้วค่ะ พอหน่อไม้เราเซาขมแล้วเนาะ แม่พลอยก็ไปล้างทำความสะอาดเนาะค่ะ บีบน้ำออกคือเก่าจ้ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดหมกหม้อกันเลยค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเนาะค่ะ น้ำใบย่านางเขียวๆ เลยค่ะ ใส่ไปเลย ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ตะไคร้ซอยค่ะ ใบมะกรูด 10 ใบ ตะไคร้ซอยสองต้นค่ะ แล้วก็จะมีพริก กระเทียม ข้าวเบือจ้ะ ตำรวมกันเนาะค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้นของเราจ้ะ ใส่ลงเลยค่ะ แล้วก็ผงชูรส 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆ เลยค่ะ 3 ทัพพีบ่ค่อยเต็มจ้า แม่พลอยจะใส่เกลือตอนตำข้าวเบือนำจ้า นิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็มาจุดเตาแก๊สตั้งหม้อเลยจ้า รอให้สุกนะคะ อันนี้ก็คือใกล้สุกแล้วเนาะจ้า ก็คนจักหน่อย เพราะว่าย้านข้าวเบือติดก้นหม้อของเราเนาะจ้ะ ซิมเบิ่งรสชาติค่ะ แซ่บแล้วจ้า ก็มีแนวปิดท้ายด้วยผักอีตู่เนาะค่ะ พริกสดค่ะ หรือว่าลูกโดดเนาะค่ะ สูตรนี้แซ่บจ้า ฝากเบิ่งนำแหน่เด้อจ้า เบิ่งแล้วมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปจ้า หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของเราก็สุกแล้วจ้า พร้อมรับประทานได้เลยจ้า กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเด้อจ้า